สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox นะครับผมนะวันนี้เราจะมาเล่นแบบ Roblox High School นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมได้รับบทเป็นนักเรียนนะครับผมของโรงเรียนแห่งหนึ่งในเมืองเล็กๆนะครับผมเราต้องรีเซ็ตอวตารก่อนไงโอเค เนี่ยแหละ อวตารที่แท้จริง ไปเลยก็วันนี้เราจะไป เรียนวิชาในโรงเรียนRoblox High School นะครับผมไปกันเลย โอ้ว้าว ดูนี่สิโรงเรียนนี่มันช่างกว้างซะเหลือเกิน มีนักเรียนอยู่ไม่กี่คนเองแฮะ แต่ก็เยอะอยู่นะ เอ๊ะไหนดูซิลองสอบถามประชาสัมพันธ์ดิ เอ้ยสวัสดี นี่ยินดีต้อนรับสู่ Roblox High School 2 ต้องการให้ผมช่วยอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรให้ช่วยหรอกเพราะว่าผมก็มาเรียนที่นี่ประมาณ 4-5 ปีละนะ แต่เดี๋ยวก่อน ทำไมผมยังเป็น Day 1 อยู่ล่ะเนี่ย หรืออาจต้องเรียนนานๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คาบแรกเราจะเรียน ศิลปะนะครับผม ทั้งนั้นไปที่ศิลปะกันเลยดีกว่า ว้าว fan art เพียบเลยอ่ะ ดูสิ fan art by อิบูราชิ แล้วของคนนี้ใครนี่ fan art by Flames 127โอ้เป็น fan art ที่ โอ้สวยเหลือเกิน ตอนนี้เวลา8โมง จะ9โมงแล้วเราก็รออยู่ในคลาสนี้เลยแล้วกันบทเรียนที่1ศิลปะได้เริ่มต้นขึ้นเราก็รอเราจะเลือกที่นั่งเอาตัวนี้แล้วกัน นะ รู้สึกว่าเราจะได้เป็นนักเรียนของโรงเรียนที่นี่ด้วยนะ เฮ้ยสวัสดี นะเขาเป็นนักเรียนใหม่ใช่ไหม ฉันชื่อป๊อปปี้นะอ๋อสวัสดีฉันชื่อบิลลี่ ฉันย้ายมาจากเมืองพัทยา นะอ๋อเป็นคนไทยงั้นเหรอฉันเป็นคนสวีเดนนะสวีเดนเหรอ ย้ายมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยอ๋อย้ายมานานแล้วล่ะประมาณ 4-5 ปีที่แล้วอ๋อ วิชานี้เราต้อง จับคู่กับสีให้ตรงตามสีที่ครูเขาบอกมา โอเค เดี๋ยวเราก็เริ่มจากตัว ภาษาโรมันก่อน เยี่ยม เอ้ยผิด เยี่ยมโอ้เยี่ยม What the โอ้ยพอละ โอ้ย ไอ้ดิฉันไปไหนเนี่ยฮันส์เลบรอน แหม่โหดเกินไปละ เอาละวิชาต่อไป Performance Arts โอ้นี่มันโรงละครนี่นะ สวัสดีไรอัน สวัสดีฉันชื่อไรอัน เป็นนักเรียนของที่นี่ นายอยากจะศึกษาอะไรอย่างนั้นเหรอที่ว่าช่วงนี้ฉันเหงาน่ะเลยอยากปรึกษาเรื่องความรักหน่อยไอ้นี่จะหาเรื่องแต่ความรักอย่างเดียวเลยเหรอ สวัสดีที่ป๊อปปี้อ้าวไอ้คนนี้นี่นะ นี่ไงฮันส์เลบรอน คนนี้ไงที่เขาได้ที่หนึ่งจากการเรียนวิชาศิลปะ โอ้ fan art ใครอีกเนี่ย fan art by Nano Center โอ้สีสวยเหลือเกิน เอานักเรียน เราจะมาออกกำลังกายกันนะทุกคน ผมไม่น่าใช่นะคุณครู Flip the card memorize your routine โอเคทราบแล้วเปลี่ยน โอ้เกมนี้ easy มากๆเลยครับผม แหม40มิลลิ เฮ้ย นี่ต้องปูอันนี้อันนี้ต้องปูอันนี้ อันนี้คู่กับอันนี้ ไม่ใช่ คู่กับอันนี้ อันนี้คู่กับอันนี้ เยี่ยม อุ้ยโถ่เอ้ยไปกัน150เองอะ ไร โอ้ว้าวโอ้มีคนได้หลักพันด้วยฮันส์เลบรอนอีกแล้วเหรอ โอ้นี่คือสับเลขจากต่ำไปสูง นี่โอ้ถูกด้วย โอเค โอเคนะทุกคน ไปคาบต่อไปทุกคน คาบต่อไปเราจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะนักเรียน เฮ้ยสวัสดีชื่ออะไรเนี่ย เอาจอร์จเอาจอร์จโอ้ เอ๊ะเดี๋ยวเขาวันนั้นเป็นเด็กนักเรียนใหม่นี่ มี Robux เฮ้ยไอ้นี่จะขอ Robux เลยเหรอ I don't have ฉันไม่มีหรอกนะอย่ามาขอฉันละ บักนะทุกคนอย่ามาขอฉันล่ะ เพราะฉันก็ไม่ ได้ค่อยเติมเท่าไหร่ เสพครับครูเสพครับครู ไวจังเลยนะนักเรียน แต่เขาบอกเลยว่าคณิตศาสตร์จะยากขึ้นเรื่อยๆนะเจ๊ 17มั้งครู อ๋อถูกด้วย มื้อเที่ยงทุกคนมื้อเที่ยงมากินมื้อเที่ยงเร็ว เราจะกินมื้อเที่ยงกัน สวัสดีครับเจ อ้าวยินดีต้อนรับสู่คาเฟ่เทเรียสนใจจะรับอะไรดีเอ้ยจะรับอะไรดี ผมขอ แฮมเบอร์เกอร์ครับ เอา2 ชิ้นโอเค ขอบคุณสำหรับบริการและโรงอาหารที่นี่ อย่าลืมล้างมือก่อนรับประทานด้วยนะจ๊ะนักเรียน เพื่อไม่ให้มีเชื้อโรคเข้ามาในลำตัวของนักเรียนนะจ๊ะ เฮ้ยฉันไม่มีอะไรจะกินนอกจากแฮมเบอร์เกอร์แล้วอ่ะเพราะว่าแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมันเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดสำหรับฉันแล้วอ่ะ กินไม่กี่ที่ก็อิ่มแล้วอ่ะ ซื้อน้ำเพิ่มมาด้วย เอ้ยชีสด็อก LOL งั้นหรือ สวัสดีครับคุณชีสด็อก LOL สงสัยพูดไม่ได้น่าจะเป็นใบ้นะ สวัสดีนายคนไทยเองสินะ เฮ้ยนายคนไทยแล้วน่ะ มีความเป็นตัวของตัวเองเนอะ พวกเธอสองคนคงกินน่าอร่อยน่าดูเลยสินะ ใช่ ที่หวานเนื้อเนี่ยอร่อยจะๆไปเลย มันก็อาจจะจริงแหละนะ โอ้ครับต่อไปเรียนวิชาพละทุกคน เอาละทุกคนเราต้องเรียนวิชาพละเราจะมาสแลมดังกันนะทุกคนนี่การเล่นบาสในโลกเสมือนจริงเอาสแลมดังอืบอืบอืบ เรามาเริ่มสแลมดังกันเถอะ เอาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้โอ้ย นี่ไม่ใช่สแลมดังแล้วอันนี้มันปาบอล เฮ้ย ไม่จริง นี่มันสงครามบอลอย่างนั้นเหรอโอ้ย อีกนิดเดียวนะ อีกนิดเดียวนะ เยี่ยมโดนแล้ว สุดท้ายฉันก็ต้องตายอยู่ดี ท่านผู้ชมครับเราจะมาดูการแข่ง การโยนบอลใส่กันนะครับผมนะโดยเราจะดูบนสแตนนะครับผมนะโดยเราจะเป็นกองเชียร์แห่งกีฬาสีนะครับผมนะ แดงโชโชสีแดงโชโชสีแดงโชตาสีแดงไว้ลายสีแดงโชโชอ้าว เฮ้ย คิดถึงจริงๆเลยงานกีฬาสีเนี่ย โถ่เอ้ย แย่จังเลย อนาคตตัวฉันในชีวิตจริงคงได้กีฬาสีออนไลน์แน่ๆเลย เอาละ ทีนี้เราต้องตัดสินชะตาให้ได้ทุกคน เริ่มได้ นี่โดนหนึ่ง แฮ่ๆคิดแล้วว่าจะหยุด การยุติธรรมของฉันได้ อุ้ยหนึ่ง นี่โดนแล้วหนึ่ง นี่อุ้ยรัวๆเลย เยี่ยมเยี่ยมนี่แหละเขาเรียกว่ากิมมิคแห่งการชัยชนะ อุ้ยโอ้โหโดนไปยาวๆครับผม อุ้ยไม่โดน เย่แต่สีฟ้าก็ได้แชมป์ไป เย่ วู้ฮู้ แต่จะว่าไปฉันว่าฉันคงต้องไปศึกษาการเล่น โยนลูกบอลไปใส่กันอีกแล้วแน่ๆเลย เอาคาบต่อไป ต้อนรับสู่วิชาวิทยาศาสตร์ เราจะทำการทดลองโดยการใส่น้ำมนต์ลงไป ค่ำคืนนี้เราจะเรียนวิชาภาคค่ำกันนะนักเรียนอะ ครูครับ เดี๋ยวนี้มีวิชาภาคเดี๋ยวนี้มีเรียนภาคค่ำแล้วเหรอครู แม่ผมก็เคยเรียนนะวิชาเรียนโรงเรียนภาคค่ำเนี่ย แต่ว่ามันก็จะมืดมืดหน่อยอ่ะ เอาล่ะเรดทีมเราต้องใช้น้ำมนต์วิเศษในการไปเก็บน้ำมนต์นะจ๊ะนักเรียนไปเก็บน้ำมนต์เร็ว ครูครับ แน่ใจเหรอว่านี่ วิทยาศาสตร์มันให้เราวิ่งอย่างเดียวเลยครู โอ้ นี่ไม่ใช่แล้วนะครู ไปนะ อ้าวแล้วเรียนจบคาบแล้ว แม่คุณครูจบไวเหลือเกิน งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมนะเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆที่จะค่อยๆทยอยลงนะครับผมนะก็วันนี้ สวัสดีครับผม